ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่เจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ดย่าหงเก้าใบสอง คุณชายเสียนเกอยิ้มแล้วเอ่ยว่าแน่นอนว่าไม่ใช่ถึงแม้จะนำหญ้าหงเก้าใบทั่วโลกมารวมกันก็เทียบใบไม้ใบนี้ เช่นนั้นลิ่งคืออันใด คุณชายเลียนเกอถอนหายใจนี่คือหญ้าเก้าชีวิต เห็นข้าโง่เขลาหรือท่านไม่ต้องมาหลอกาหนานกงว่าเบะปากฝันยิ้มให้ศิษย์พี่ของตัวเองหญ้าเก้าชีวิตคือจะเวียนไปหนึ่งไม่ใช่หรือของสิ่งนี้บานสะพรั่งขนาดนี้ไม่เห็นเหมือนเวียนไปเลยสักนิดคุณชายเลียนเกอเหลือบมองเขาพลันเอ่ยว่าไม่ใช่สิ่งที่เจ้าคิดขาบอกว่าสิ่งนี้คือหญ้าเก้าชีวิต เพราะขาไม่รู้ว่าควรเรียกมันว่าอันใดหรือว่าเดิมทีก็ชื่อนี้อยู่แล้วเพียงพบเห็นได้แต่ไม่อาจเรียกร้องได้ผู้คนจึงได้เรียกสิ่งที่เจ้าคิดว่าหญ้าเก้าชีวิตเพื่อปลอบใจตัวเอง ของสิ่งนี้มีประโยชน์อันใดกันแน่หนานกงมั่วถาม คุณชายเลียนเกอเอ่ยตอบข้าเคยอ่านนิทานในสมุดบันทึกนิรนามเล่มหนึ่งว่ากันว่ามีชายคนหนึ่งป่วยหนักกำลังจะตายแต่มีเทพเจ้ามอบยาวิเศษที่มีลักษณะเหมือนหางหงส์ราวกับหยกสวยงามให้เขาหลังจากที่ชายผู้นั้นกินยานั้นเข้าไปได้ไม่นานความเจ็บป่วยของเขาก็มลายหายไป แล้วมีชีวิตต่อมาจนถึงอายุแปดสิบปีโดยปราศจากโรค ภัยไข้เจ็บทุกอย่าง เจ้าเชื่อนิทานเช่นนี้เช่นนั้นหรือนิทานตำนานเช่นนี้เพียงพลิกดูในสมุดบันทึกหรือหนังสือที่มาท้องถิ่นก็เจอตั้ง หลายเรื่องแล้ว คุณชายเลียนเกอเอ่ยเรียบๆเชื่อก็ไม่ได้ทำให้ข้าเป็นอันใดเสียหน่อยมั่วเอ๋อที่เจ้าไม่สามารถเป็นหมอที่ไร้เทียมทานได้ก็เพราะว่าเจ้าไร้จินตนาการเจ้าดูเอาเถิด ตอนนี้ข้าก็หาเจอแล้วมิใช่หรือ หนานกงมั่วเอ็นตัวพิงไหล่เว่ยจวินมั่วอย่างเกียจคร้านหากสุดท้ายท่านเห็นว่ามันไร้ประโยชน์ท่านจะทำเช่นไร เช่นนั้นก็นำไปทำเป็นปุ๋ยคุณชายเลียนเกอเอ่ยอย่างไม่ใส่ใจนัก เย็นชาเช่นนี้เยี่ยนอ๋องรู้เข้าคงจะได้ฆ่าคุณชายเลียนเกอ หนานกงวกพริบตาแล้วเอ่ยถามว่าจะว่าไปแล้วศิษย์พี่ไม่เคยสนใจสิ่งของที่ไร้ประโยชน์มากขนาดนี้มาก่อน ท่านอยากได้ของสิ่งนี้เพื่อใครกันแน่เจ้าคะ ของตัวเองไร้เดียงสาเกินไปแล้ว หนานกงมั่วมิใช่คนที่จะถูกหลอกง่ายๆหากคุณหนูหนานกงคิดเช่นนี้จริงๆคุณชายเลียนเกอคงคิดว่าศิษย์น้องเขายิ้มหยันจากนั้นจึงเอ่ยตอบว่าท่านอ๋องผู้นั้นของเจ้าไม่จำเป็นต้องดูแลสุขภาพเช่นนั้นหรือสุขภาพของพระชายาท่านอ๋องผู้นั้นก็ไม่ต้องสนใจแล้วเช่นนั้นหรือ อ้อหนานกงมั่วไม่ตกใจยักไหล่เชิงบอกว่าได้รับคำตอบของคุณชายเสียนเกอแล้วล้อเล่นอันใดกันคุณชายเสียนเกออยากดูแลสุขภาพของคนอื่นถ้าเรื่องที่ไม่ต้องใช้ทักษะเช่นตั้งแต่เมื่อใดคิดว่านางโง่เช่นนั้นหรือ เขาคงคิดว่านางโง่จริงๆเรื่องของเฉินชื่อนั้นสำหรับเยี่ยนอ๋องในฐานะพ่อสามีไม่จำเป็นต้องใส่ใจทว่ามีอยู่คนหนึ่งที่ตรงกันข้ามภายในจวนเยี่ยนอ๋องยังมีเฉลยที่ถูกขังเอาไว้อยู่อดีตผู้ว่าการโยโจเขาก็คือชั่ว ตั้งแต่ตกอยู่ในเงื้อมือของหนานกงมั่วชั่วก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะยังมีชีวิตอยู่แต่ว่าถึงแม้เขาจะอยากตายแต่ก็ไม่มีทางได้ตายไปอย่างง่ายดายเช่นนั้น ดังนั้นเมื่อเห็นในจวนเยี่ยนอ๋องฉีชั่วจึงหนักใจเยี่ยนอ๋องปรากฏตัวขึ้นที่นี่นั้น แสดงให้เห็นแล้วว่าแผนการทั้งหมดของพวกเขาล้มเหลวแล้ว เยี่ยนอ๋องมองฉีชั่วที่ถูกมัดจนขยับตัวไม่ได้หัวเราะหยันพลางเอ่ยได้เท่านี้สบายดีหรือไม่ ซัวมิได้ถูกปิดปากไว้ทว่าไม่รู้ว่าถูกป้อนยาอันใดจึงรู้สึกว่าร่างกายของเขาไร้เรี่ยวแรงกัดลิ้นฆ่าตัวตายก็ไม่ได้หากกลับเอ่ยวาจาได้ไม่มีปัญหาเยี่ยนอ๋องสบายดีหรือไม่พะยะค่ะ เยี่ยนอ๋องหัวเราะหยัน ใต้เท่านี้คงคิดไม่ถึงว่าจะได้เจอข้าอีกครั้งใช่หรือไม่ ฉีชั่วเงียบอยู่นานจากนั้นจึงเอ่ยตอบว่าผู้ชนะเป็นพระองค์แล้วเยี่ยนอ๋องประสงค์จะฆ่าข้าก็เชิญเถิดเชิญหรือเยี่ยนอ๋องหัวเราะอย่างเย็นชาช่างมีศักดิ์ศรีเสียจริง ช่างเป็นขุนนางที่จงรักภักดีเสียจริง เสด็จพ่อหลงเหลือขุนนางจงรักภักดีไว้ให้เขียวเขียนเยี่ยไม่น้อยใต้เท้าฉี เจ้าคิดว่าหากเชียวเซียนเย่รู้ว่าเจ้าอยู่ข้างข้า เจ้า คิดว่าเขาจะทำเช่นไรได้ยินเช่นนี้สีหน้าของชั่วก็เปลี่ยนไปกัดฟันพลางเอ่ยว่าฝ่าบาทไม่มีทางเชื่อท่าน เยี่ยนอ๋องไม่รีบร้อนเจ้ากับข้ารอดูก็แล้วกัน ฉีชั่วกัดฟันไม่เอ่ยอันใดอยู่นานแต่ภายในใจของเขากลับสับสนวุ่นวายฝ่าบาทจะไม่เชื่อเขาเช่นนั้นหรือใยตั้งแต่ต้นจนจบฉีชั่วถึงไม่เคยคิดจะอยู่ข้างเยี่ยนอ๋อง ไม่เพียงแต่หลายปีที่ผ่านมาเขาอยู่ที่โยโจว เขาเองก็ไม่ได้มี ความสัมพันธ์ที่ไม่ดีกับเยี่ยนอ๋องทว่าที่สำคัญกว่าก็คือท่านพ่อท่านแม่ภรรยาและบุตรชายของเขาทั้งตระกูลของเขาล้วนอยู่ที่จินหลิงหากเขาอยู่ข้างเยี่ยนอ๋องสิ่งที่รอตระกูลนี้อยู่ก็คือหายนะเท่านั้น ท่านอ๋องต้องการอันใดกันแน่ฉี ว่าเอ่ยอย่างเคร่งขรึม เยี่ยนอ๋องยิ้มมุมปากเอ่ยอย่างเคร่งขรึมตอบคำถามข้าสองสามคำถามหากข้าพอใจทุกคนจะไม่ลำบากใจข้าไม่มีทางทรยศฝ่าบาทฉีชั่วเอ่ยอย่างหนักแน่นเขาไม่ใช่คนโง่เขลาที่จะหลอกได้ง่ายๆหากยอมจำนะนอต่อเรื่องนี้แม้แต่นิดเดียวสิ่งที่รอเขาอยู่ในอนาคตมิใช่วันที่งดงามอย่างแน่นอนจะทำให้จวนเยี่ยนอ๋องได้คืบจะเอาศอกสุดท้ายเขาก็ต้องพ่ายแพ้อยู่ดีเช่นนั้นย่อมไม่น่าฟังเท่าทรยศฝ่าบาทตั้งแต่ตอนแรก เยี่ยนอ๋องเลิกคิ้วอย่างไม่ใส่ใจปัญหาของข้าไม่เกี่ยวข้องกับเซียวเซียนเยี่ย ฉีชั่วลังเลดูเหมือนเขากำลังคิดว่าวาจาของเยี่ยนอ๋องน่าเชื่อถือหรือไม่ผ่านไปครู่หนึ่งจึงก้มหน้าลงแล้วเอ่ยว่าท่านอ๋องอยากรู้สิ่งใด ตัวตนที่แท้จริงของกงวิเฉินเยี่ยนอ๋องเอ่ยถาม ชั่วตกใจกงวิเฉินหรือคนผู้นั้นเยี่ยนอ๋องทำไมท่านถึงคิดว่าข้ารู้ตัวตนที่แท้จริงของเขาเยี่ยนอ๋องเอ่ยเสียงเรียบถึงแม้เจ้าจะไม่รู้ตัวตนที่แท้จริงของเขาแต่เจ้าก็น่าจะรู้อันใดบางอย่างมิใช่หรือทำงานร่วมกันมาเกือบยี่สิบปีข้าเชื่อใจใต้เท้า เมื่อเยี่ยนอ๋องกลับมาบรรยากาศของจวนเยี่ยนอ๋องก็ผ่อนคลายลงไม่น้อย ไม่ว่าอย่างไรมีเยี่ยนอ๋องกับพระชายาอยู่คนในจวนเยี่ยนอ๋องมักจะรู้สึกว่าท้องฟ้าบนหัวของตัวเองยังอยู่ที่เดิมไม่ว่าข้างนอกจะเกิดสิ่งใดขึ้นพวกเขาก็ไม่หวาดกลัวและกังวะและข่าวเรื่องที่กงเสี่ยวเตี้ยตั้งครรภ์แพร่กระจายไปถึงหูของพระชายาอย่างรวดเร็วในความเป็นจริงหากไม่ใช่เพราะเกิดเรื่องขึ้นกับพระชายาเยี่ยนอ๋องกงเสี่ยวเตี้ยไม่มีทางปกปิดพระชายาเยี่ยนอ๋องได้ แต่ แม้แต่จูฮอนางก็ยังปกปิดไม่ได้แต่ว่าช่วงนี้ชื่อเอาแต่กังวลเรื่องข้างนอกไม่สนใจนางเลยแม้แต่น้อยจึงทำให้ทั่วทั้งจวนเยี่ยนอ๋องเป็นหนานกงมั่วที่รู้เรื่องนี้จากคุณชายเลียนเกอเป็นคนแรก องค์หญิงฉิงผิงนั่งสนทนาอยู่กับพระชายาเยี่ยนอ๋องภายในห้องเห็นพระชายาเยี่ยนอ๋องเอ่ยถึงเรื่องของกงเสี่ยวเตี๋ย ยอด้วยสีหน้าราบเรียบ นางจึงถอนหายใจด้วยความโล่งอก สำหรับองค์หญิงฉิงผิงแล้วนางไม่ชอบข่าวที่กงเสี่ยวเตี๋ยตั้งครรภ์นักมิใช่ในฐานะน้องสาวที่ไม่อนุญาตให้พระชายารองของพี่ชายตั้งครรภ์แต่เพราะคนอย่างกงเสี่ยวเตี๋ยเพียงเห็นหน้านางองค์หญิงฉิงผิงก็ไม่สบายใจเมื่อต้องเห็นกงเสี่ยวเตี้ยคลอดลูกให้พี่สามแทนพี่สะใภ้สาม องค์หญิงนั่งผิงมักจะรู้สึกราวกับว่ากงเสี่ยวเตี้ยกำลังจะแย่งของอันใดบางอย่างของพี่สะใภ้สามไปผู้หญิงท่าทีอ่อนแอคนนี้ไม่เหมือนพี่สะใภ้สามที่สง่างามเลยแม้แต่น้อย หนึ่งจะเวียนไปกึ่งแปะหรือย่าร้องให้สมุนไพรที่มีสรรพคุณแก้ร้อนในกระหายน้ำและรักษาโรค เบาหวานประจำเดือนไม่ปกติอาการบาดเจ็บจากการหกล้มปวดท้องหอบหืดอาเจียนเป็นเลือดถ่ายเป็นเลือดปัสสาวะเป็นเลือดเลือดก้าดาวไหลพบในประเทศจีน ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่เจ็ดร้อยเก้าสิบแปดไพ่ดีไพ่เสียหนึ่ง แต่ไม่ว่าจะคิดอย่างไรองค์หญิงฉังผิงก็เอ่ยคำพูดเหล่านั้นออกมาไม่ได้นอกเสียจากนางจะเป็นคนไม่รู้ความในฐานะน้องสาวเยี่ยนอ๋องนางย่อมไม่มีสิทธิ์เข้าไปยุ่งเรื่องในครอบครัวพี่ชายยามนี้เห็นพระชายาเยี่ยนอ๋องนิ่งเงียบนางก็โล่งใจขึ้นมา อย่างน้อยก็ไม่ต้องกังวลว่าข้างนอกกำลังวุ่นวายข้างในก็กำลังจะลุกเป็นไฟ เห็นท่าทีขององค์หญิงฉังผิงพระชายาเยี่ยนอ๋องก็อดหัวเราะไม่ได้น้องห้าคิดมากเกินไปแล้ว ช่วงที่ผ่านมาจวนอ๋องแห่งนี้ก็มีบุตรชายารองมาตลอด ข้ายังจะหึงหวงเขาเช่นนั้นหรือเมื่อเทียบกับท่านอ๋องอื่นๆแล้ว ท่านอ๋องของข้าถือว่าดีที่สุด พระชายาเยี่ยนอ๋องเอ่ยถูกต้องแล้วเมื่ออยู่ในเขตปกครองตัวเองบรรดาอ๋องก็คือฮ่องเต้ในครอบครัวของบรรดาอ๋องล้วนแล้วแต่เต็มไปด้วยชายาหลักชายารองเต็มไปหมดเมื่อเทียบกันแล้วเยี่ยนอ๋องยับยั้งใจตัวเองเรื่องสตรีดีที่สุดแล้วในครอบครัวของพระองค์มีเพียงชายารองสามคนสนมหนึ่งคนมีบุตรชายสามคนบุตรีสองคนบุตรเชื้อสายหลักทั้งสามคนล้วนแต่เป็นบุตรของพระชายาเมื่อเทียบกับครอบครัวของบรรดาอ๋องอื่นๆแล้วที่มารดาแต่ละคนฉวยโอกาสมีลูกแล้วทำตัวหยิ่งทะนงชีวิตของพระชายาเยี่ยนอ๋องถือว่าดีมากแล้ว องค์หญิงฉังผิงอดไม่ได้ที่จะหัวเราะ นางคิดมากเกินไปจริงๆแต่ว่าชายารองกงผู้นั้นข้ามักจะรู้สึกว่าพี่สะใภ้สามต้องระวังตัวนะเพคะ ระวังตัวอันใดหรือพระชายาเยี่ยนอ๋องเอ่ยอย่างไม่ใส่ใจนักท่านอ๋องชอบนางก็นับเป็นวาสนาของนางเพียงนางประพฤติตัวตามกฎเกณฑ์ไม่ก่อเรื่องต่อหน้าข้าข้าย่อมไว้หน้านางอยู่บ้างมาถึงจุดนี้แล้วข้าหวังเพียงลูกๆของข้ามีชีวิตที่ปลอดภัยก็พอสำหรับความสัมพันธ์ระหว่างตนและเยี่ยนอ๋องหากจะบอกว่าเดิมทีนางไม่เคยคิดอันใดก็คงเป็นไปไม่ได้ทว่าแต่งงานกันมานานเพียงนี้แล้ว สิ่งที่นางมีต่อพระองค์ก็มีเพียงความรักความผูกพันที่อยู่ด้วยกันมาเนิ่นนานรวมถึงความเคารพนับถือเท่านั้นเมื่อเวลาผ่านไปความรักชายหญิงเหล่านั้นก็ย่อมจืดจางหายไป นางเป็นคนมีเหตุผลและท่านอ๋องก็เคารพนางมาตลอดจึงไม่เคยรู้สึกไม่พอใจ สำหรับเรื่องที่เหตุใดท่านอ๋องถึงดีต่อกงเสี่ยวเตี๋ยนางไม่อยากรู้ เพราะถึงแม้กงเสี่ยวเตี๋ยจะคลอดบุตรชายขึ้นมาจริงๆหากอยากขึ้นมาอยู่เหนือนางก็ยังเร็วเกินไป องค์หญิงฉังผิงถอนหายใจอยู่ในใจทว่าไม่ได้เอ่ยอื่นใดอีก พี่สะใภ้สามเป็นเช่นนี้มิใช่เรื่องแย่บนโลกใบนี้คู่สามีภรรยาที่เหมือนอูสยากับจวินเอ๋อจะมีสักกี่คู่ ส่วนมากก็แค่อยู่ด้วยกันแล้วรู้สึกว่าไม่เลวจึงอยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิต รายงานพระชายาท่านอ๋องมาเพคะนอกประตูสาวใช้เดินเข้ามารายงาน พระชายาเยี่ยนอ๋องพยักหน้าเชิญท่านอ๋องเข้ามาเถิด สาวใช้คนนั้นลังเลอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นจึงเอ่ยว่าท่านอ๋องพาชายารองกงมาด้วยเพคะ รอยยิ้มบนใบหน้าของพระชายาเยี่ยนอ๋องหายไปพยักหน้าแล้วเอ่ยว่าเชิญท่านอ๋องและชายารองกงเข้ามาเถิด เยี่ยนอ๋องพากงเสี่ยวเตี๋ยเดินเข้ามาทั้งสองเดินตามกันเข้ามาอย่างใกล้ชิด พระชายาเยี่ยนอ๋องลุกขึ้นย่อตัวเคารพถวายพระพรท่านอ๋องใหญ่ท่านถึงมีเวลามาที่นี่ได้เพคะยามที่เยี่ยนอ๋องกลับมาถึงเขามาหานางแล้วจากนั้นก็ไปจัดการเรื่องของบ้านเมืองต่อพระชายาเยี่ยนอ๋องคิดไม่ถึงว่าเยี่ยนอ๋องจะมาหาตัวเองตอนนี้อีกครั้งเช่นนี้ พี่สาม เยี่ยนอ๋องมองพระชายาเยี่ยนอ๋องตั้งแต่หัวจรดเท้ายิ้มพลางเอ่ยน้องห้ากำลังเอ่ยอันใดกับพี่สะใภ้สามเช่นนั้นหรือ องค์หญิงฉังผิงยิ้มบางๆแล้วจึงเอ่ยตอบว่ากำลังเอ่ยถึงเรื่องที่ชายารองกงตั้งครรภ์เพคะสองสามวันที่ผ่านมาพี่สะใภ้สามยังไม่ฟื้นจึงละเลยชายารองกงไปชายารองกงสบายดีใช่หรือไม่ กงเสี่ยวเตี๋ยรู้ว่าองค์หญิงฉังผิงไม่ชอบตนเองได้ยินองค์หญิงฉังผิงเอ่ยกับตัวเองด้วยน้ำเสียงเป็นมิตรแต่กลับมีความเย็นชาในนั้น เสี่ยวเตี๋ยมิกล้าองค์หญิงเอ่ยหนักเกินไปแล้วเพคะกงเสี่ยวเตี๋ยหลบอยู่ด้านหลังเยี่ยนอ๋องแล้วพึมพำเอ่ยเบาๆองค์หญิงฉังผิงเลิกคิ้วพระชายาเยี่ยนอ๋องยิ้มแล้วจึงเอ่ยว่าชายารองกำลังตั้งครรภ์ใหญ่ถึงไม่พักผ่อนที่เรือนเตี๋ยเล่า เยี่ยนอ๋องยิ้มพลางเอ่ยชายารองบอกว่าไม่ได้มาถวายพระพรพระชายานานแล้ว ข้าจึงพานางมาที่นี่ อีกอย่างพระชายา เงินเดือนของเรือนเตี๋ย พระชายาเยี่ยนอ๋องฉลาดมีไหวพริบเพียงยิ้มบางๆแน่นอนเพคะ ในเมื่อกำลังตั้งครรภ์ก็ถือว่ามีจำนวนคนเพิ่มมาอีกหนึ่งคนต่อไปต้องเพิ่มเงินเดือนของเรือนเตี๋ยเป็นสองเท่าเยี่ยนอ๋องเอ่ยขอบคุณพระชายาลำบากพระชายาแล้ว เป็นหน้าที่ของหม่อมฉันเพคะท่านอ๋องกล่าวเกินไปแล้วพระชายาเยี่ยนอ๋องยิ้มบาง องค์หญิงฉังผิงมองดูเยี่ยนอ๋องและพระชายาเยี่ยนอ๋องสนทนากันไม่รู้ว่าควรเอ่ยสิ่งใดจึงเงียบไปแต่เยี่ยนอ๋องให้ความสำคัญกับน้องสาวคนนี้ของตัวเองเป็นอย่างมากเห็นนางเงียบพระองค์จึงเอ่ยถามว่าน้องห้าเป็นอันใดไปหรือใครทำให้เจ้าไม่พอใจหรือไม่องค์หญิงฉังผิงส่ายศีรษะยิ้มพี่สามเอ่ยอันใดกันเพคะอยู่ในจวนเยี่ยนอ๋องมีพี่สะใภ้สามคอยดูแลใครจะกล้าทำให้หม่อมฉันไม่พอใจได้ เพียงแต่นึกถึงอานอานกับเยาเยา จึงเป็นห่วงทั้งสองเพคะ เอ่ยถึงเด็กสองคนนี้เยี่ยนอ๋องก็อดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วแล้วเอ่ยว่าข้าก็ได้ยินมาว่ามีคนกล้าเข้ามาลักพาตัวทั้งคู่ถึงในจวนเยี่ยนอ๋องเจ้าไม่ต้องกังวลข้าจะสั่งให้คนคุ้มกันหนาแน่นมากขึ้นไม่มีทางปล่อยให้เด็กทั้งสองเป็นอันใดแน่นอน องค์หญิงฉังผิงพยักหน้าเอ่ย ยามนี้เด็กทั้งสองมีอาจารย์เหวินคอยดูแลหม่อมฉันเห็นท่าทีจวินเอ๋อและอุสยาผ่อนคลายไร้กังวลเพียงแต่ว่าดูเหมือนอุสยาจะให้อาจารย์เหวินเป็นผู้เลี้ยงดูเด็กทั้งสองพี่สามคิดเห็นเช่นไร อาจารย์เหวินหรือเยี่ยนอ๋องขมวดคิ้วจำได้ว่านั่นคืออาจารย์อาของหนานกงมั่วเยี่ยนอ๋องเคยส่งคนไปสืบเรื่องหนานกงมั่วกับคุณชายเสียนเกอทว่ากลับไม่เจอสิ่งใดกระทั่งยามนี้ทั้งอาจารย์และศิษย์ร่วมรุ่นของหนานกงมั่วรวมกันก็มีอยู่เพียงสี่คนชาวหยวนเหนือปกครองที่ราบตอนกลางมาหลายสิบปีแล้วต่อมาเกิดสงครามจึงมีหลายสิ่งที่หายไปอย่างไร้ร่องรอยอาจารย์เหวินคนนั้นลึกลับกว่าคุณชายเสียนเกอเสียอีก ไม่ว่าในยุทธภพหรือราชสำนักล้วนแต่ไร้ซึ่งข่าวคราวของเขาแต่เขากลับมีวรยุทธ์ที่ไม่ธรรมดาในเมื่อจวินมั่วยอมให้เขาเป็นคนดูแลเด็กๆเห็นได้ชัดว่าเชื่อใจอาจารย์เหวินคนนั้นแต่ว่าคิดดูแล้วก็เสียใจหลานชายตัวเองเชื่อใจคนนอกมากกว่าเสด็จลุงแท้ๆอย่างพระองค์เสียอีก เห็นสีหน้าของเยี่ยนอ๋องแล้วองค์หญิงฉังผิงก็เดาออกว่าเขาคิดสิ่งใดนางเพียงยิ้มบางๆส่งให้แต่กลับไม่เกลี้ยกล่อมแท้จริงแล้วย่อมมิใช่เรื่องของความไว้เนื้อเชื่อใจ ถึงแม้จวินเอ๋อกับอุสยาจะมอบลูกของทั้งสองให้พี่สามเป็นคนดูแลก่อนอื่นเขาต้องมีเวลาดูแลด้วยเพราะแม้แต่ลูกชายแท้ๆของเขาก็ยังไม่ได้ดูแลเลย เยี่ยนอ๋องเองก็เข้าใจหลักการนี้ ดังนั้นจึงทำได้เพียงคิดเงียบไปครู่หนึ่งแล้วจึงเอ่ยว่าศีลธรรมและวรยุทธ์ของอาจารย์เหวินไม่ธรรมดาให้เขาเป็นคนดูแลเด็กทั้งสองนั้นจวินเอ๋อกับอุสยาจะได้ไม่ต้องห่วงถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแต่ว่าคนที่เติบโตมาในยุทธภพไม่ชอบกฎเกณฑ์ อาจารย์เหวินอาจจะดูแลเด็กทั้งสองไม่เป็นหากอาจารย์เหวินพาเด็กทั้งสองไปเร่ร่อนเช่นนั้นไม่ว่าอย่างไรตนก็ไม่มีทางเห็นด้วยถึงแม้เขาจะเลี้ยงดูสั่งสอนคุณชายเสียนเกอและอูสยาจนมีความสามารถได้แน่นอนว่าไม่จำเป็นต้องห่วงเรื่องการดูแลสั่งสอน เพียงแต่เด็กทั้งสองนั้นไม่เหมือนอูสยาและคุณชายเสียนเกอไม่ว่าอย่างไรจะให้ทั้งสองเร่ร่อนในยุทธภพตั้งแต่แบบเบาะไม่ได้ องค์หญิงฉังผิงยิ้มพลางเอ่ยว่าเรื่องนี้พี่สามไม่ต้องห่วงหม่อมฉันได้ยินอาจารย์เหวินบอกว่าพวกเขาวางแผนจะลงหลักปักฐานอยู่ที่โยโจเรือนนอกที่อูสยาสร้างบนเขาช่วยเวยพี่สามกับพี่สะใภ้สามยังไม่เคยไปใช่หรือไม่หม่อมฉันเคยไปมาแล้วหนหนึ่ง เห็นอย่างนั้นแล้วก็ไม่อยากกลับมาเลย เพราะหากจะนำตัวเด็กทั้งสองไปเลยหม่อมฉันก็ไม่ยอมอยู่แล้ว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ